สวัสดีครับผมพบกันในช่องครับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปในการเลโก้จีนนะครับผมนี่ตัวที่ผมได้มาจะเป็น ตัว Thor นะครับ ก็เลโก้ตัวนี้จะเป็นเหมือน อ่าเรียกได้ว่าร่างใหญ่นะครับผมอันนี้เป็น ล็อตใหม่นะครับผมมาใหม่เลยครับผมก็ เป็นค่ายเดิมนะครับผมที่ทำกับฮีโร่นะครับใครจำได้ว่าที่ผมได้รีวิวที่แบบเป็นอ่าแบทแมน เป็นสไปเดอร์แมนเป็น Thor ที่แบบ ขี่ไอ้รถจักรยานนะครับผม ส่วนรอบเนี่ย ไม่ได้ขี่นะแต่ว่าเป็นตัวใหญ่นะผมเป็นเลโก้ไซส์ใหญ่นะครับผมนี่ ด้านกล่องด้านหลังก็จะบอกวิธีการประกอบนะครับผมก็จะ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่าว่ามันจะใหญ่แค่ไหนนะครับผมเนี่ย มีบอกใส่มือใส่ผมใส่หัวใส่ชุด นี่ตัวนี้เป็น Thor นะครับผมนี่ด้านข้างครับผมเนี่ยเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ โอ้ ค่อนข้างที่จะตัวจะใหญ่นะครับผมนี่ รู้สึกเหมือนว่าทางจีนเขาเริ่มจะอัปเกรดนะครับผมทำแบบแพ็กเกจให้ดูดีกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันครับ โอ้โห นี่ครับ ให้มาแบบ จัดหนักเลยนะครับผม นี่ อืมตัวแบบ โคตรจะใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเราพอเราประกอบเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะวัดความสูงให้ดูแล้วกันนะครับนี่ก็มาประกอบกันเลยครับอันดับแรกครับ ใส่ ผ้าคลุมด้านหลังครับผม ใส่เข้าไปเลย นี่ ใส่ผ้าคลุมแล้วก็ อันนี้จะเป็นในส่วนของค้อนนะครับ ก็นำมา ประกอบกันแบบนี้เลยครับนี่ ค้อนนี่แบบ คืออันใหญ่อะ ผม ไอ้แบบอันเก่าเนี่ยไม่รู้เอาไปหายไปไหนครับ นี่เป็นแขนนะครับผม ตัวแขนนะมันจะมีเป็น ลักษณะเป็นจอยดำๆนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับนี่แบบนี้ นะครับผมอีกข้างหนึ่งก็ เสียบเข้าไปเลยครับ นี่ ก็ดีเทลนะผมนี่ครับด้านข้างของแขนนะครับ มันจะทำเป็นเหมือน คล้ายๆเหมือนเกาะนะครับผมนี่ เกาะแขนนะครับ เกาะใส่แขนเข้าไปเลยครับ นี่ ใส่เข้าไปนี่ครับก็สามารถขยับนี่ครับหมุนแบบนี้ได้เลยนะครับผม นี่หมุนขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหัวนะครับก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับนี่ครับมีหนวดด้วยนะครับนี่ ใส่เข้าไปเลยแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับผม นี่ ถัดมาครับเราจะเอามือเข้าไปใส่นะครับ เนี่ยใส่ไปอีกข้างครับ นี่ พอเราใส่เข้าไปจนสุดนะครับ มันจะมีเสียงดังแก๊กนะครับ อันนั้นแสดงว่า ข้อต่อมันล็อกแล้วนะครับผม โหดูครับผม Thor ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะครับ แล้วก็หน้ากล่องเนี่ยมันจะ มีเหมือนเป็นฐานมาให้นะครับ แต่ว่า ภายในกล่องเนี่ยครับไม่มีมาให้นะครับ ก็ แต่มันก็ยังสามารถที่จะยืนได้แบบนี้นะครับผมก็ถือได้ว่าไม่ต้องใช้ฐานก็ได้นะครับ แต่ว่า ตัวฐานเนี่ยมันก็จะเพิ่มความสวยขึ้นมานะครับ ก็เอาค้อนครับผมไปถือแบบนี้เลยครับ นี่ เราก็จะได้แบบ Thor นะผมเวอร์ชันแบบตัวใหญ่เหมือนฮักเลยนะครับ ก็ความสูงเดี๋ยวจะมาวัดให้ดูครับ สำหรับความสูงนะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เซนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับเนี่ยเทียบกับตัวของกล่องนะครับ ก็ สูงนะครับผม อันนี้ก็ สังเกตนะครับรายละเอียดตรงชุดนะครับผมคือมันจะทำเป็นเหมือนสีดำ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นภาค ที่สามใช่ไหมภาคที่สามแต่ว่ามันก็ไม่ได้จะใส่ชุดดำแบบนี้นะผมแต่ก็ ก็ดูแบบดูแปลกดีครับ ก็ดูเท่ไปแบบอีกแบบหนึ่งนะครับผมนี่สำหรับตัว Thor นะครับผมเนี่ย ก็ถือได้ว่าคุ้มนะอันนี้กล่องนี้นะครับผม ราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับสำหรับ LEGO ก็ถือได้ว่า คุ้มค่าเหมือนกันนะครับสำหรับถ้าใครเอาแบบ มาแบบวางโชว์นะผมก็ถือได้ว่าคุ้มนะครับดูแบบตัวใหญ่ครับเวลายืนอยู่บนมือเนี่ยนี่ คือแบบ โคตรจะใหญ่เลยครับสำหรับงาน LEGO แบบนี้นะผมเนี่ยครับ ก็ สำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่ก็ลองไปตามหากันได้นะครับหน้าโรงโรงโรงเรียนหรือ อาจจะเป็นร้านที่ขายของประเภท อของเล่นแผงลอยนะครับจะเจอนะครับผมสำหรับ LEGO แบบนี้ โอเคครับ ก็ยังไงก็ ฝากไว้แล้วกันนะสำหรับตัว LEGO งานจีนนะครับผมตัวนี้เป็นตัว Thor นะครับผม Thor แบบร่างแบบ ร่างแบบเหมือนกินฮักเข้าไปทั้งตัวนะครับผมสำหรับ Thor ตัวนี้สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะใครมีคำถามอะไรก็ถามมาได้ใต้คอมเมนต์นะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับไปแล้วครับเจอครับ สวัสดีครับ